คัมภีร์เล่มเดียวที่ใช้ดับไฟร้ายและจุดไฟรวยได้จริง ปี สองห้าหกเก้า ปีอาชาเพลิง ธาตุไฟซ้อนธาตุไฟ พลังแรงสุดในรอบ หกสิบ ปี ใครคุมไฟได้คนนั้นเฮงทั้งปี ใครไม่รู้ฤกษ์ระเบิดกลางชีวิตแน่นอน คัมภีร์มังกรเทวดา สองห้าหกเก้า ไม่ใช่แค่ปฏิทิน แต่มันคือแผนที่ดวงชะตาที่บอกคุณวันปลอดภัย บอกคุณวันได้เงิน บอกคุณวันควรหยุด บอกคุณเลิกจุดไฟโชค บอกคุณเลิกเปิดฟ้าปลุกบ้าน ไฟร้ายเท่ากับปัญหา แต่ดับได้ด้วยฤกษ์ถูกเวลา ไฟรวยเท่ากับพลังโชค จุดด้วยคัมภีร์ที่แม่นกว่าเข็มทิศ ปีหน้าไม่ใช่ปีแห่งความเหนื่อย แต่เป็นปีแห่งการเลือกให้ถูกวัน เพราะแค่เดินผิดฤกษ์ก็เหมือนเดินเข้ากองไฟ แต่ถ้าคุณมีคัมภีร์อยู่ในมือ ไฟไหนคุณก็รอด ถ้าคุณยังไม่เคยรวยในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ปีม้าไฟ สองห้าหกเก้า เป็นปีพลิกดวงที่คุณรอคอย เพื่อนำทางก่อนไฟจะลาม